เรามาท่าสุดท้ายท่าที่ 8 นะครับ ของโปรแกรมวันที่ 2 ของเขานะครับ ก็คือการฝึกท้องและแกนกลางลำตัวนะครับ ก็คือเอาเราไปเลยครับท่านี้ของน้องเขาครับจะไม่ค่อยมีปัญหาเห็นไหมท่าที่ใช้มือค้ำกับพื้นอ่ะเช่นท่าวิดพื้นท่าก็คือไอ้ plank in out บวก close and open ถ้าพวกนี้ไม่มีปัญหานะครับเห็นไหมครับก็คือแต่ถ้าท่าตระกูล plank ที่ใช้ข้อศอกวางอันนั้นก็ plank elbow อันนั้นคือจบเลยนะครับน้องเขาจะต้องแก้ไขนะครับซึ่งท่าพวกนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ก็คือพยายามก็คือถ้าเราทำช้าดีกว่านะครับสำหรับน้องผมแนะนำให้ทำช้าๆไม่ต้องไปทำเร็วนะครับเราไม่ได้ burn ไขมันแล้วครับตอนนี้เราต้องมาสร้างกล้ามไขมันเราไม่ได้เยอะนะครับ ก็คือเราแทงนะครับ แทงเข่าไปให้สุดนะครับเราจะแทงแบบสลับก็ได้แทงก็คือแทงเข่าขวาไปโดนข้อศอกซ้ายก็ไม่ผิดครับเพราะเรียก switching สลับครับ แล้วก็คือแทงเราจะแทงตรงๆก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดเลยอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสครับเราจะแทงก็คือข้อไอหัวเข่าด้านขวานะครับถึงข้อศอกขวาก็ไม่มีปัญหานะครับเราจะแทงก็คือเฉียงสลับไปก็คือขวาไปซ้ายก็ไม่มีปัญหานะครับได้หมดนะครับ เพราะว่าตำรวจไม่จับนะครับเดี๋ยวก็พัก1 นาทีนะครับเห็นไหมครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าทำไมต้อง train ส่วนตัวนี้ก็คือละเอียดมากนะครับผิดพลาดเยอะนะครับซึ่งมันมีอะไรเชิงลึกอะที่เราไม่รู้อีกเยอะนะครับผมก็ไม่ได้เก่งหรอกครับผมก็เข้าเอาประสบการณ์ที่ผมเคย โดนเขา train มานะครับแล้วก็มาฝึกเพื่อนๆใช้ประสบการณ์ร่างกายตัวเองทดสอบอะไรก็คือผ่านมาจริงๆนะครับซึ่งผมก็เลยมันมี skill ในการ train นะครับ จ้วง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 นะครับแล้วก็คือทั้งหมด8ท่านะครับ แล้วก็ปิดท้ายนะครับทุกครั้งนะครับก็คือปิดท้ายผมจะให้ cardio โซน2นะเอาเชือกง่ายๆนะครับก็ซัดไปเลยนะครับ 1,500 ถึง 2,000 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็ผมจะให้น้องเขาเป็นกระบอกเสียงนะครับก็คือหมายถึงว่า ก็คือเป็นกระบอกเสียงหมายถึงไปคอมเมนต์นะครับไปคอมเมนต์ก็คือโพสต์เพื่อนๆอ่ะเมื่อรูปร่างเปลี่ยนมันก็จะมีความน่าเชื่อถือไง เราพูดอะไรเราคอมเมนต์อะไรคนมันก็จะเชื่อเรานะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเดี๋ยวให้น้องเขาไปคอมเมนต์นะครับส่งคลิปเถอะครับ นี่ขนาดส่งคลิปมาก็คือยังผิดขนาดนี้เลย ซึ่งให้น้องเขาเป็นกระบอกเสียงครับว่า1นะครับ สิ่งที่อยากให้น้องเป็นกระบอกเสียงให้น้องไปคอมเมนต์นะครับ ไปคอมเมนต์เลยว่าก็คือให้ส่งคลิปมารายละก็คือ มันมีอะไรที่ผิดพลาดเยอะแล้วมันอันตรายนะครับ มันอันตรายนะครับถ้าผิดนี่ก็คือถ้า ฟังนะครับถ้าคุณไป train กับเทรนเนอร์ถ้าคุณผิดปุ๊บเทรนเนอร์เขาเบรกเขาไม่ให้คุณฝึกท่านั้นเลยนะครับเขาให้คุณปรับฟอร์มจนท่าถูกนะครับนี่ก็คือสำคัญมากให้น้องเขาเป็นกระบอกเสียงก็คือ1นะครับก็คือให้ส่งคลิปเถอะส่งการบ้านเถอะ ถ้าคุณก็คือไม่อยากไป train กับเทรนเนอร์ส่งในกลุ่มคุณจะไม่ต้องไปเสียเงินนะ อย่างน้อยรูปร่างคุณเปลี่ยนคุณจะมีความภูมิใจว่าเอ้ย กูมาหาความรู้ในกลุ่มนะครับ โดยกูไม่ต้องไปเสียเงินให้เทรนเนอร์กูก็สามารถมีรูปร่างที่ดีได้นะครับ 2ก็คือให้น้องเขาเป็นกระบอกเสียงสำหรับเพื่อนๆที่ไม่กล้าส่งคลิปอ่ะก็คือให้ไปจ้างเทรนเนอร์ดีกว่า จ้างโค้ชดีกว่า คนที่เขามีองค์ความรู้อ่ะคุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ จริงๆซื้อผมยกตัวอย่างคุณออกกำลังกายมา เอา5ปีแบบนี้รูปร่างไขมันคุณแทบไม่ลดคุณไปจ้างเทรนเนอร์นะครับ3เดือนรูปร่างคุณเปลี่ยนเห็นไหม คุณอย่าไปเสียดายเงินนะครับ ประหยัดเวลากันคนละเรื่องเลยเห็นไหมครับ ลงทุนกับสุขภาพไม่มีคำว่าขาดทุนนะครับ